สองเรื่องเด่นธกส.แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนไม่ควรพลาดค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆล่าสุดนะคะธกส.มีบริการดีๆในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนและที่สำคัญพี่น้องประชาชนใน2กลุ่มนี้ใครที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการตอนนี้นะคะธกส.ยังให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือสูงสุดต่อรายอยู่ที่ 100,000 บาทใครบ้างได้รับสิทธิ์2เรื่องเด่นไม่ควรพลาดติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีข่าวแจ้งเตือนจากทางธนาคารธกส.ค่ะพร้อมกับโครงการดีๆที่มีการแจ้งเตือนในเรื่องของมิจฉาชีพนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกๆกลุ่มแล้วก็เกษตรกรด้วยสำหรับโครงการร่วมมือพัฒนาฟีเจอร์ค่ะบริการแจ้งเตือนมิจฉาชีพจากทางธนาคารธกส.นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทางธนาคารธกส.ก็พร้อมใช้งานนะคะร่วมกับบช.สอท.นะคะตำรวจไซเบอร์ลงนามความร่วมมือแล้วก็เปิดตัวฟีเจอร์ตัวใหม่นะคะบริการในการแจ้งเตือนมิจฉาชีพผ่าน Line Official BAC Family ที่ของทางธนาคารธกส.ร่วมมือกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนนะคะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบช.สอท.นั่นเองค่ะคุณผู้ชมหรือเราเรียกง่ายๆว่าตำรวจไซเบอร์นะคะพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยสามารถป้องกันตัวจากสถานการณ์มิจฉาชีพในปัจจุบันได้และมีที่มาในหลากหลายรูปแบบโดยสามารถใช้งานสะดวกสบายและก็ปลอดภัยฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะส่วนฟีเจอร์ดีๆล้ำๆที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนและพี่น้องประชาชนในกลุ่มลูกค้าของทางธนาคารธกส.ได้ก็จะมีเช็คเลขบัญชีธนาคารเช็คเบอร์โทรศัพท์มือถือเช็คเว็บไซต์ปลอมแล้วก็แจ้งเบาะแสมิจฉาชีพได้ส่วนวิธีการในการใช้งานนะคะก็จะเป็นการแจ้งเตือนมิจฉาชีพแล้วก็เป็นการเปิดแชทจาก BAC Family แล้วก็คลิกบริการยอดฮิตนะคะคุณผู้ชมบนแท็บเมนูแล้วก็คลิกปัญหามิจฉาชีพสามารถเลือกเช็คแล้วก็แจ้งบัญชีที่ต้องสงสัยนะคะให้กับทางธนาคารธกส.ได้เอาละค่ะนี่คือโครงการดีๆจากทางธนาคารธกส.ที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนหากใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อไปได้ที่ทางธนาคารธกส.หรือว่าเว็บไซต์ของทางธนาคารธกส.ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มได้ค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.และอสส.ทั่วประเทศแน่นอนค่ะวันที่13มิถุนายนนี้เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นแล้วก็ในส่วนของการรับเงิน 2,000 บาทนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมและโอนตรงเข้าบัญชีให้ร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ธกส.มีข่าวดีในส่วนของสินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่นเพื่ออสม.และอสส.ค่ะกู้ได้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทก็มีพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.และอสส.นะคะสอบถามกันเข้ามาในช่องเยอะมากเลยว่ากรณีที่ทำสินเชื่อผ่านแล้วกี่วันถึงจะได้รับการโอนเงินบางคนก็แจ้งเข้ามานะคะว่า1วันเงินก็เข้าแล้ววันเดียวทำสัญญาเมื่อวานเงินก็เข้าแล้ว บางคนก็บอกว่า 2 วันเพราะว่าอยู่ในคาบเกี่ยวของวันหยุดทำการนั่นเองค่ะ แล้วก็บางคนก็บอกว่า 3 วัน หรือบางคนก็บอกว่าถ้าหากผ่านแล้วก็ทำสัญญานะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางธนาคารธกส.สำหรับสินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมสามารถจองคิวขอกู้ได้นะคะ ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรค่ะสำหรับสินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่นเพื่อพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.และสส.กู้ได้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ยังคงเปิดสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ ซึ่งจะต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขดังนี้ 1 ท่านต้องเป็นสมาชิกอสม.หรือว่าอสส.ที่ได้รับเงินค่าป่วยการโอนเงินผ่านบัญชีธกส.ในทุกๆเดือน แล้วก็ 2 เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องอายุไม่เกิน 75 ปีด้วยค่ะ3ก็มีหลักประกันเงินกู้บุคคลค้ำประกัน2คนก็คือจับมือกันไปกู้จับมือกันไปค้ำของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.และอสส.นะคะ4ก็ยินยอมให้ทางธนาคารธกส.หักเงินฝากตัดชำระหนี้ของโครงการในทุกๆเดือนค่ะ5ก็มีประวัติในการชำระหนี้สินเชื่อเงินด่วน10 หมื่นที่ติดต่อกันไม่น้อยกว่า2งวดล่าสุดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเงินรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นการกู้ก่อนหน้านี้นะคะ 50,000 บาทนะคะอยากจะได้อีก 100,000 ก็สามารถไปทำสัญญาเพิ่มเติมได้กับทางธนาคารธกส.ค่ะทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์เงื่อนไขด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญต้องเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจอสม.ค่ะทั่วประเทศด้วยนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดคือยินยอมให้ทางฌาปนกิจค่ะนำเงินสงเคราะห์ชำระหนี้ให้กับทางธนาคารธกส.เมื่อท่านถึงแก่กรรมหรือเสียชีวิตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโครงการดีๆสินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่นธกส.ยังคงเปิดสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะกู้เท่าที่จำเป็นนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.และสส.ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นค่ะ2เรื่องเด่นจากทางธนาคารธกส.ที่นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างคะใครอยู่ในกลุ่มนี้บ้างอย่าลืมไปขอสินเชื่อกับทางธนาคารธกส.แล้วก็แจ้งเตือนในเรื่องของมิจฉาชีพตอนนี้มีโครงการดีๆออกมาจากทางธนาคารธกส.ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนแล้วคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ